สวัสดีครับมื้อนี้พบกับไอเด็กน้อยปหนึ่ง วันนี้จะมาเรียนหนังสือ บ่รู้ว่าเรียนหนังสือแบบใดนะครับ ก็เลยว่าสิพาเรียน
อีหลีเดียวคู่ไทยอีหลี
คัดปะนะครับ ช่วงในมื้อนี้ก็สิลองไปเบิ่งว่าเด็กน้อยแต่ละคนเฮ็ดงานจั่งใด นะครับ นี่ครับมาแล้วครับ อันนี้คืออีกเด็กหญิงกมลเนตร กำลังเขียนหนังสือ ดูลายมือของเขาครับ อ่าเขาหัวเราะน้ำครับ อ่า ตัวหนังสือสวยไหมลูก อ่าต้องดูครับเบิ่งแต่ละคน อันนี้นายแผนแผนอันนี้แผนแผน อ่า นะครับวิธีการเขียนตัวหนังสือเขาเขียนจั่งใด อืมเขาเขียนงามบ่ แต่ละคนอันนั้นหมูพี่ครับอันนี้คือหมูพี่ ครับเขาตั้งใจเขียนอย่างเด็ดขาดเลยครับแบบว่าจะเอาคะแนนเต็มสิบให้ได้เขาบอกว่าจั่งซั้นครับ แต่ความเป็นจริงแล้วจะได้บ่บ่รู้คือกันครับ ต้องเบิ่งครับ อ่าส่วนข่าวสารนะเบิ่งข่าวสารครับ เบิ่งข่าวสาร นี่ครับข่าวสารตอนนี้กำลังลบอยู่ครับสงสัยเขาเขียนผิด แม่นบ่วะอันนี้ก็บ่ฮู้คือกันนะครับแต่ว่าเขาก็เลยบอกว่าเขาบ่ยอมแพ้หมีภูครับ เขาจะเอาชนะให้ได้เลยเขาจะเอาคะแนนเต็มสิบให้ได้ เราไปเบิ่งหันนายนิววงศกรครับ นิววงศกรนี่จากดาราเลยนะครับซื้อนิวเนี่ยครับ กำลังตั้งใจเขียนบอกอย่างคักเลยครับ โอ้ตัวหนังสือโอเคเลยครับนี่ งามเลยครับ หันจากไปไปดูกันนะครับ ติวเตอร์ครับ คนนี้ชื่อติวเตอร์ครับเป็นคนเรียบร้อยครับเรียบร้อยคักเรียบร้อยอีหลีอ่า นี่ครับ เขากำลัง กำลังเขียน ผู้รู้ว่าเขาที่เขียนบอกเขาไม่นั่งยิ้มให้อยู่ครับท่านผู้ชม เออเขาหัวเราะอยู่ครับ อืม เขาอยู่นั่งเขียนได้บ่เขากำลังเขียนเขาคุ้มขมับอยู่เขาว่าเจสิยอมแพ้ข่าวสาร ข่าวสารสู่ปะนั่น สำหรับผมได้ตลอดเวลาสู้ได้คือกันหรอวะ ติวเตอร์บอกว่าสั้นครับ หันกลับมานายเดี่ยวครับเดี่ยวปืนโต หาอะไรไม่รู้ครับ หาอุปกรณ์ครับเขาว่าหาอุปกรณ์ บ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดครับดูเขาหาเลยครับงมงมงมหาอยู่ครับ ดูครับ นี่ครับ เขากำลังหาอยู่หาหยังก็บ่ฮู้ครับโอ้ ช่วงนี้ช่วงแข่งกันอย่างสนั่นเลยครับ
อีแดงเราหมุนครับ
อีแดงรอบหมุนอยู่ไสครับเฝ้าเฮ็ดงานครับ แนวสิได้คะแนนครับ
ซ้าย
เออ เอา นี่ครับชมบรรยากาศครับ นายนี่หาหยังท่านนี่พ่อเลยครับ หาหยังน้อ เขาหาหยังกับบ่ฮู้ครับตอนนี้ สงสัยเสียเงินล้านไว้ เงินล้านไว้บ่แม่นเขาบอกว่าบ่แม่นอืม มาครับเบิ่งเบิ่งหน้าแต่ละคนครับ
หัวเปียก
โอ้ยแก้วตั้งใจมากๆเลยครับดูตัวหนังสือครับ โอ้ ครับนี่แหละครับบ๊ายบาย